นะครับเข้ากันพอดีกับเลขฝันแม่เนาะอืม
ค่ะ
อืม
ฝันเห็นหลวงพ่อขับรถประจำตัวรถประจำตัวก็มีแค่01อย่างเดียว วันนั้นก็ได้ไป02 2ใบ652ใบหนึ่งขายไม่หมด
เลขเหลือ
เหลือ
652
ใช่แม่เพิ่นได้
60ใบ
โอ
เหลือ 60ใบทีนี้ก็เวลา
้
02 สองใบ
มันหมด เวลาหมดโอ้ย สู้ไม่ได้กลับบ้าน
อืม
ปกติจะเดินไปให้ตามบ้านเซ็นแต่วันนี้เหรอไม่ให้เซ็นดอกเก็บก็ไม่ไปนะ
ก็แสดงว่าหลวงปู่เพิ่นให้เด้แม่
เดินเก็บก็ยากอะไรวะเหลือก็เหลือไป
จ้า แม่ฝันว่าจั่งใดคะ
ฝันให้หลวงพ่อพุธขับรถเรื่องนั้น
ขับรถประจำตัวของหลวงพ่ออะค่ะทะเบียน
ประจำโต
อ๋อ
มัน01
01คือเจ้าว่าพอดี
อ๋อ
อืม
ฝันเห็นเจ้าอาวาสหลวงพ่อพุธนี่
เพิ่น แม่นค่ะเพิ่นขับรถส่วนตัวของเพิ่นนะ
จ้าขับรถไต่ขึ้นเนินเห็นคอยซื้อหุ้นมัดมือมานี่
รถ รถของเพิ่นจะเลขทะเบียน01
คอยซื้อหุ้นมัดมือนี่เมื่อกี้ก็ซื้อ
แม่ฝันมื้อใดครับ
ฟันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนนี้เลยอ๋อ
จ้า ซื้อแต่หุ้นมัดมือมานี่ที่เจ้าว่า01พอดีเลย
แต่ ออก
หลวงพ่อ01
01ออกยังครับ
ยังโอ้
อ๋อ
ยัง
ออกตอนนั้นไม่ใช่บอก
ออก 10
บ่ไม่
ออก
บ่ไม่ถึงว่าหุ้นออกบ่
ยังยัง
ยัง
มันสิออกเลขใหญ่
ยัง
อืม
ไม่รู้เลยก็ซื้อทั้งวันเลยนี่
เมาเลยค่ะเนี่ย01เนี่ยเอาคุณละ
01ฝันเมื่อคืนว่าเอ้ยไม่เคยฝันถึงหลวงพ่อเลยเมื่อคืนฝันถึงหลวงพ่อขับรถ
เออ
เรื่องไอตัวประจำตัวหลวงพ่อเนี่ยดอกใส่พระเต็ม
อืม
ฝันมา
อ๋อแสดงว่าพระเต็มรถเลยบ่ครับ
ใช่
อืม
สงสัยเห็นเมื่อคืนเมื่อตอนที่หลวงพ่อเห็นขับมันบ่ ไปฝันว่าเห็นหลวงพ่อขับรถเรือ พอดีทะเบียนก็นี่01พอดีสองตัวซื้อหุ้นทั้งวันเลยนี่
หมายถึงว่าทะเบียนรถของหลวงพ่อพุธเจ้าอาวาสนี่คือ
01 อย่างเดียว
ใช่
01
01อย่างเดียว
รถประจำตัวเพิ่นที่เพิ่นจะขับมาเบิ่งแต่ว่า
ค่ะ
011
อายุเพิ่นนำหลวงตาพุธ
อันนี้ฝันเห็นหลวงพ่อพุธ
อายุ
โอ้
ขับรถ
69
อุ้ยว่าที่กับคนอุ้ยนี่คนลุก
เฉยๆ
อายุเพิ่น69
คอยก็ซื้อหุ้นมัดมือได้นี่
อืม
ซื้อ01มัดมือเลย
ถ่ายแต่แม่
อายุอายุเรามาแล้ว
อายุ
69
69
โอ
อ๋อ
้
ฝันเห็นหลวงพ่อขับรถเหลืองมาเลยรถประจำตัวตรวจอะไรไม่รู้คอยไปยืนดู
นั่น
หลวงพ่อก็พูดนำว่าอย่าลืมไปแห่เทียนเด้อเข้าพรรษาจ้าหลวงพ่อเดี๋ยวหนูจะไปเต้นฟ้อนรำ ฝันนะ
อืม
วันนี้ก็ซื้อหุ้นทั้งวันเลยนี่ยังไม่มันนี่ก็ใส่ไปแล้ว25 คูณเนี่ย
อื
<laughs> ตอนเย็นนี่
ม
แต่ยังไม่ออก
ไม่ออกสักที
มันสิออกเลขใหญ่ครับ
ไม่รู้ไม่ออกสักทีเลยนี่
โอ้
แต่ว่าแม่ฝันนี่คือบริเวณในวัดเนี่ยบ่ครับ
ใช่ฝันเห็นแก้ขับรถมา
โอ เพิ่นขับเองบ่หรือลูกน้องครับ
หลวงพ่อขับเองตลอด
อ
หลวงพ่อขับเอง
อ๋อ
ืม
ตลอดไม่มีใครขับ
แสดงว่าบ่แน่ครับอาจจะออกเลขนี้ก็ได้
บ่ฮู้
เพราะว่า
อายุเพิ่นออกแล้วว่าหั่น
69ออกแล้ว
อืม
ก็เหลือ01มัน
โอ้คอยก็ซื้อหุ้นหมดมือคอยว่าบ่เคยฝันเห็นหลวงพ่อจ้าเพื่อ
จ้ะ
อืม
เพิ่งฝันหนาฝันเห็นหลวงพ่อ นี่ก็ซื้อหุ้น
บ่แน่ครับ เพื่อฝันนี่ครับหลวงพ่อแล้วให้โชคนะครับเนาะ
อืม
ไม่รู้คอยก็ฝันนะ
บุญบารมีหลวงปู่สวงอาจจะหนุนนำนะครับเนาะ
เป็น
เดี๋ยวจะเอาไว้สัก
จ้ะ
อ๋อ
ใบหนึ่ง
ไปตีเป็น01แม่นตีเป็น01 ซื้อ 01
เพื่อ โอ้ย02แล้วมันมา01ก็บ่แน่เด้อ
ใช่ตีเป็น01ไงงวดที่แล้วซื้อ01มันออก02
เออเดี๋ยวจะเอาไว้สักใบ 02แล้วมัน
อืมตีบ่เป็น
อื
ฝันว่าได้
ม
02แล้วเดี๋ยวมันจะมา01ก็ว่าแน่เนาะ
แต่เลขตั้งใจสิเอาพอดีนั่น
เออเพิ่ง
อืม
เอาเลขใดนะมั้งคะ
คิดได้ได้นี่
เอา
เพิ่งคิดได้ได้ว่ามัน 02แล้วมัน
สามใบ
เพราะว่าเราเว้ากันในรถมาว่าถามมาแวะถามนี่คือสิเอา 01 เลยค่ะ
เอา ให้ลูกค้าดึงมาให้หน่อยสิ801จะเอาไว้สักใบ
อ่ะแม่หยิบให้แม่หน่อยเออ
จ้าค่ะ
ครับ
ค่ะแม่
ขอบคุณค่ะ
แม่โชว์หน่อยนะคะ
ขอ 6 ล้านด้วยจ้ะ
ขอ6 ล้าน
อือฮึ
ขอ 6
เดี๋ยวได้ไหม
นี่
ล้าน
ฝันเห็นหลวงพ่อพุธเนาะเออ
เดี๋ยว
พระก็แปดครับ
ใช่
เออนั่น
พระก็แปดโมเมนต์เก่าเลยครับถ้าเป็น
อุ้ย
ไม่รู้
พระพุทธรูปพระพุทธเจ้านั้นคือเก้าแต่
แต่
เก้า
ถ้าเป็นพระสงฆ์คือแปด
แปด
ใช่
801
ให้ลูกค้าดึงให้เด้อ
เอา 10นะมั้ง
โอ้
มา
เลขเลขแย่ถ่วนผมเลยดิ
นั่นแหละให้คอยถูกเด้อ
801ครับ
เดี๋ยวมาหาคอยเด้อกันคอยถูกเด้อ
ครับผมผมจะมาหาแม่เลยแหละครับตอนนี้
มาหาแม่เลย
เออ
ตรงกับเลขฝันพอดีเลยอ่า
อ่า อ่า
อุ้ยฝันเล็กฝันยายทวดเนาะ
อ่า
อืม
แกเพิ่งเล่าให้ฟังเมื่อวานเอง
ใช่ ถูกไม่ถูกเราไม่รู้เนาะเราฝัน
ครับผม
ใช่
นะใครจะไปรู้ถ้ารู้เราก็รวยแล้ว
เนี่ยแกฝันเลขนี้เลย
อ่า
นี่
อ่า
แม่อย่าลืมใต้ดินนะ
ฝันพอดีเลย
เผื่อมีโชคมีลาภด้วยกันเนาะ
ใช่
ขึ้นตัวหนึ่งอันนี้901 อันนั้น801อันนี้อันนี้ของผมครับ
อ่า อันนี้
ใช่
อันนี้ของผมครับอันนั้น
อ่าเทียบกับของแม่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของแม่
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs>
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แม่โชว์แล้ว
นี่อ้าว
แม่
เลขฝันเห็นหลวงพ่อพุธ
ใช
อืม่ นะครับ เลขงามนะครับ
ผิดถูก ผิดถูกก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะไม่มีใครรู้หรอก
ครับ ครับผมเป็นเรื่อง
ถ้าใครรู้ก็รวยแล้ว
ไม่แน่ครับ
ไม่แน่
อาจจะมาก็ได้ครับ
ใช่
อืม งามอยู่ครับ อืม
อ่า
อย่างสวยเลย
เผื่อได้โชคด้วยกันนะแม่เนาะ
ใช่
อืม
ฉันก็ไม่รู้หรอก
<laughs>
203
ถ่ายยังเสร็จแล้วเนาะ
เมื่อกี้
ใช่นี่ วันนี้มี 203
ขอให้ถูกนะคะ ของมันของจริงมากนะครับ ขอให้ถูกแล้วหลวงพ่อเด้อ
แต่อยู่ทั้งผุน02อันเนาะ
185 802 10ไม่เอาหรอกมันออกแล้วอันนี้แหละฉันอยากได้
อันแต่ 03 แล้วเนี่ย
ลูกค้าดึงให้พอดีเลย
03
ไปซื้อหุ้นก่อนซื้อทั้งวันแล้วนี่
ซื้อทั้งวันถ้าไม่ออกนี่คือแม่ตามเลขใหญ่เลยเด้อ
ใช่ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรหรอกเนาะ
3
ใช่
เรา ออกไม่ออกใครจะไปรู้ตัวเรื่องเลขเรื่องหุ้นเรื่องอะไร
03 เหลือ2ใบ ชอบค่ะเลข003
นะ ไว้ก่อนเพื่อโชคลาภ ลูกค้าดึงเลขให้เรา6 ล้านเด้อ ฝันเห็นหลวงพ่อ
202งวดที่แล้ว
แม่อายุเท่าไหร่นะคะ
แม่อายุ54 54
แม่ 54ย่าง55ไหมหรือว่า54เต็ม
ไม่ ย่าง14
54เต็ม
53
53
54 54
เต็ม 54แล้วเนาะ
54 ปีหน้า
อ๋อเต็ม 54แล้ว
ปีหน้า55
ค่ะ แม่อะไรนะคะ
แม่นะแม่ชนะ
แม่นะเนาะเรียกแม่นะ
จ้า
เผื่อมี FC เผื่อมาอุดหนุนแม่อย่างเงี้ยจะได้มาถามหา
จ้า
จ้า
เนาะเอออยู่แผงนี้
เพลงไทยพัฒนา
ตรงนี้แหละค่ะข้างร้านขายยา
แล้วบ้านเลขที่ที่ฝันล่ะคะแม่
บ้านเลขที่แม่13
น่ะ
นะ
หมู่3ไทยพัฒนา ขายตลาดวัดชารัต คนเรา
เปิดเห็นพระก็ดีละ
ฝันเห็นพระ
แต่งวดนี้ที่แม่ฝันนี่คือแม่ชอบไหมคะเลข
แม่นะ แม่ดึงอายุตัวเองไปใบเซียมซีวันนั้นก็ตก 54แม่ก็ดึงไป54
สวัสดีค่ะ
45ไว้
อืม
เดินไปบ้านเดินไปก็
เบิ่งซื่อๆบ่ถือเด้
ไปไหว้เจ้าแม่ก็ขอเลขเนาะ
เบิ่งซื่อๆมันบ่ถือรางวัลใด
ไปตก 54 45เห็นไหมหวยชุดแม่ดึงไว้เอง
เป็นพอ
อ๋อ
<laughs> ได้ แต่เมื่อคืนก็ฝันเห็นหลวงพ่อพุธขับรถอะไร01
แสดงว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้แม่ก็ถูก02
01 อันนั้นแม่ไม่ได้ฝันมันเหลือ
เหลือ
มันเหลือ
เด็กเหลือในแผง
แต่แม่ถูกไง
โอเค ก็สามารถถูกนะครับ
ดวงดวงเออ
ใช่
เออ
ถูก 02
แม่ไม่ได้ฝันแต่มันเหลือ
อืม
มันเหลือมันก็ถูก
อืม
ไม่ได้ฝันได้อะไรหรอกก็ไม่ชอบ02ไม่ต้องไปนะ มันเหลือเอง เนาะถ้างวดนี้มา01จริงๆนะ
งวดที่แล้วอ่ะเหมือนศูนย์ไม่น่าเข้าก็พูดกันอยู่เนาะคิดว่าศูนย์จะไม่เข้าแล้วก็เข้าอีก
แม่ก็ว่าไม่มีศูนย์เลยงวดนี้
แต่นี่มั่นใจมากเลยว่าศูนย์มา
ใช่
ใช่
มั่นใจ
ถ้ามา01จริงๆเนาะ
อืม 03
ไอ้01จริงๆก็ได้ใบเดียวก็เอา